สวัสดีครับ วันนี้นะผมก็จะมาเล่นเกม Creative Kill นะครับผม ตายอย่างสร้างสรรค์นั่นเอง อันนี้เล่นไปแล้วนะ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ อุ้ยอุ้ยเกมหัวนะ โอเคครับ หนึ่งเรื่องนะอ่านไม่ออกครับ อันนี้มาให้เรานั่งนะกดนั่งครับผม เจงก็กดยิงครับผม headshot นะ คนโหดนะครับ กดลุกครับ อ่ะลุกสิครับลุกสิครับ กดลุกสิพี่ พี่กดลุกสิครับพี่อ่ะไม่ลุกครับพี่ เออดูแล โดดลงไปฟับแหม เก็บปืนนะปืน เอ เค ครับ เก็บไม่โดนวะโอเคแล้วแหละ แล้วก็เก็บตรงนี้ครับ
รายการทั่วไปสามารถรับชม
กดตรงนี้ครับผม มาเลย แม่จะให้เราใส่นะ ดีดีดี
ไม่ว่าคุณจะทำดีหรือทำชั่ว
โอเคครับผม แล้วก็เข้าไปเลยครับ
ของตัวคุณเองทั้งสิ้น เราเลือกที่จะทำ
โอเคครับผม
อย่าปล่อยให้เป็นเรื่อง
อันนี้จะข้ามไปสองแบบนะ ข้ามไป sniper rifle แบบนี้นะ โคตรโหดครับ ปีนขึ้นไปครับผม อุ้ยเป็นหวัดนะขอโทษนะเป็นหวัดนะครับผม เก็บชุดสูทนะชุดสูทเก็บเก็บโอเค แล้วก็ต้องเดินไปตรงนี้ก็เห็นคนแล้วก็ยิงยิงยิง เพื่อปา sniper rifle แล้วก็ยิงปืนโอ้โหโคตรเท่ <coughs> โอ้ย โอเคครับผม แล้วก็ทุบฟับนี่ลงแล้ว ลงครับฟับอือเท่เท่เท่ อ๋อลงไปแล้วผม
มีคนพูดกันเยอะ
อันนี้ผมเล่นมาก่อนแล้วนะครับ ผมก็ต้องจำได้มากนะ
ไม่มีน้ำใจเหมือนสมัยก่อน จริงหรือเปล่า และเพราะเหตุใด
เราจะเห็นคนยิงสมอนะ ปืนไม่ยิงป่านะครับ กดตรงนี้แล้วก็กดชิปครับ แล้วก็โผล่ไปเจอหน้ากัน แล้วก็ยิงปืนนะครับ เดี๋ยวมันยิงอัตโนมัตินะหรือเปล่า เดี๋ยวกดแต่ โคตรเท่ครับ ให้เราทำลายนะ เก็บนี่ก่อนนะ ปืนชะงวกนะฮะ <coughs> แล้วก็ทุบทิ้งครับ แล้วประตูก็จะเปิดแล้วก็ลงนะครับฟุ๊บ เท่ ไปครับผม ไปดิ ไปดิเออ ว่ายน้ำต่อครับ ตรงนี้จะเห็นคนนะครับผม ถ้าเรากดยิงมันนะ มันจะเป็นฉากเท่ๆนะ กดยิงครับ เจาะหัว แล้วก็ยิง หัวขาดเลย โอเค ตรงนี้เราต้อง ตรงนี้ยากหน่อยนะฮะ โอเคครับแต่ว่าตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ไว้นะฮะ กดค้างไว้นะครับผม มันจะมีอยู่สองแบบนะฮะ มันก็ไม่ต้องเอ้ยแบบต่อยครับพัวพันนะฮะหัวแตกชี้ๆนะครับ เก็บเก็บโอเค เดินต่อไปครับผม นี่ก็เป็นปืนนะปาที่ไฟนะ เฮ้ยไม่ทัน แหม
สงสารจำนงจังเลยนะพี่
<coughs> ไม่ทัน
คนเราสมัย
เอาใหม่ไหม
น้ำใจจริง
เฮ้ยเก็บเก็บหัวเอาโอ้โหโอ้โหโคตรเท่อือหือ
ๆ เขาหลอกคนร้ายกันนะพี่
เก็บปืนนะครับผม ปืนอะไรไม่รู้ครับ
เดียวเอง ช่วยกันรุมกระทืบยังไงก็ต้องจับ
<coughs> เก็บให้มันยิงอะ
แต่นี่อะไรไม่ช่วยสัก
กดตรงนี้ครับผมสองเอเจสองฟุบเต็มเต็มคาหัวกูเลย
เขาไปช่วยนะนุช
นี่เห็ดนะ
น้อยกว่า
ชีอะไรเห็ดขึ้นนะเด้ง
จ้ะพี่
ฟบอันนี้เป็นฉากที่ครับแมง ยิงหน้าเข้าเต็มเต็มใช้มือต่อดีกว่าเฮือ โคตรเท่
เป็นเพื่อนไหมจ๊ะ
ครับผม
พี่แค่แวะไปเอายา
กดโดดชุบแล้วก็โต๊ดอึดเจ้าเฮือ
พี่เป็นคนบอก
ไปเลยครับผม
คนเราต้องช่วยกันโดยเฉพาะถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันขนาดนี้
เฮ้ยอาร์พีจีโอ้โหโคตรเท่ว้ายกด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 นี่ เกากลับไปกูไม่ต้องการ อ่าอันนี้เป็นชาวล็อกเลยครับ กูล็อก จะเจอดินจานะครับให้เรากดดินจาครับผม กดแล้วก็กดกดกดตีแน่ดินจาโหดนะครับ อ่าเราถือชาวล็อกอยู่ครับ กดครับเฮ้ยจุ๊บเหยียบ เราจะไปช่วยเพื่อนเราอ่ะอันนี้เดี๋ยว
พี่ดูไม่ดีเลยนะ
เดี๋ยวโอ้ยชิบหายแล้วไปตายซะ นี่เพื่อนเรานะเพื่อนเราชื่อว่าเคนจินะ กดครับโอเคครับก็ จบแล้วนะครับผมจบยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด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 ไม่โดนเออกดโดนเดี๋ยว โอเค นี่ก็เป็นก็จบแล้วนะครับโอเคขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย